สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพฤหัส นี้ลูกค้านะคะ ดูคลิปวิดีโอใน YouTube แล้วก็ตามมาให้เราช่วยดูแลออกแบบแล้วก็ตกแต่งทรงรถให้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงรายละเอียดแบบไหนก็เดี๋ยวมาชมกันนะจะเห็นด้านหลังแล้วเบื้องหลังการทำงานนะคะ อ่าคร่าวๆก็จะอารมณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างคันนี้ หน้างานวันนี้นะคะ อ่าเช้าวันนี้ เป็นรถ Isuzu ตัวสูงเนาะ รุ่นนี้น่าจะเป็น Hilander นะคะ ถ้าพี่แอนจำไม่ผิด อ่า เป็น Hilander ตัวสูง เบื้องต้น ยางเก่าเดิมเป็นล้อ standard Bridgestone นะคะ ก็ยางหมดแล้ว ยางปีสิบหก ลูกค้าก็ถึงคิวเปลี่ยนยางพอดีก็เลยเปลี่ยนล้อแม็กไปด้วยเลยนะ อ่ะ Hilander จริงๆ เป็น Hilander นะคะ Hilander ตัวนี้ซุ้มโป่งเนี่ยจะใหญ่ ค่ะ ถ้าอยากเรา ถ้าเราอยากใส่ล้อให้มันเต็มเนาะ ก็แนะนำเป็นขอบ สิบแปด หรือ ยี่สิบ ก็ได้นะคะ อ่า วันนี้ลูกค้าเขาอยากให้ยางดูเต็มซุ้มนะคะ ก็ใช้ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ แล้วก็ล้อตัวนี้เป็นลายยอดฮิตเนาะ หน้า เก้าจุดห้า หลัง สิบจุดห้า นะคะ ถ้าเขาถามลูกค้าถามนะว่าล้นไหมสำหรับรถผมไม่ล้นนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับรถด้วยค่ะ อย่าง Isuzu ตัวนี้ซุ้มมันใหญ่นะคะ ใส่ล้อ เก้าจุดห้า สิบจุดห้า ไม่ล้นพอดีซุ้มเลย เพราะว่าจะสังเกตแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน โป่งหลังรถรุ่นนี้จะใหญ่มากเนาะ มันตีตีซุ้มออกมาเยอะ ไม่ต้องใส่คิ้วมันก็รับประกันไม่ล้นอยู่แล้วนะคะ ลูกค้ากังวล ตัวนี้เราพ่นดุมกันสนิมสีดำไว้รอแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ บริการตัวนี้คือเราจะพ่นทุกคันขัดสนิมเก่าออก พ่นสีใหม่นะคะ เพื่อเป็นการตกแต่งแล้วก็กันสนิมรถด้วย ส่วนบริการเช็คช่วงล่าง เวลาที่เปลี่ยนล้อยางเรามีบริการให้สำหรับทุกคันอยู่แล้ว ถ้าคันไหนมีอาการผิดปกติหรือว่ามีอะไหล่ที่สมควรต้องเปลี่ยนนะคะ ช่างก็จะแจ้ง แต่ว่ารถคันนี้ยังใหม่มาก น้องเขาน่าจะเข้าศูนย์ตลอดแหละ โอเค นี่น้องเขาเลือกคาลิเปอร์สีฟ้านะคะ อ่า เราใส่ยางเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาถ่วงล้อ ถ่วงล้อ อ่า ถ่วงข้างใน ให้เรียบร้อยนะคะ ถ่วงเสร็จก็ ถ่วงล้อให้ได้ศูนย์หรือห้านะ สองตัวเลขนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวยังไงมาดูตอนที่รถเสร็จแล้วเนาะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย เบื้องต้นลูกค้าถามนะว่าจะโหลดไหม อ่าก็แนะนำลูกค้าว่าจริงๆใส่ยางตัวนี้จะโหลดหรือไม่โหลดก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้านะคะถ้าลูกค้าเดี๋ยวนี้วัยรุ่นบางคนก็ชอบให้ท้ายโด่งนะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราจะต้องจัดให้เป็นทรงตรงอะค่ะ ก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวลองใส่ล้อยางดูก่อน ถ้าเกิดว่าสวยแล้วชอบแล้วท้ายโด่งนิดๆแบบเดิมๆของมันก็จบแต่ถ้าไม่จบเดี๋ยวเรามาโหลดหน้าหนึ่งหลังสองกันทำยีราฟแคะไปเลยเอ้ยโทษค่ะทำยีราฟซิ่งไปเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันตอนจบค่ะ เสร็จแล้วนะคะคันนี้ อันนี้คือที่คุยกันไว้ว่าตอนแรกลูกค้าบอกว่าขอใส่ล้อดูก่อนแล้วจะลงมาดูว่าโหลดไหม เนาะเพราะว่าตัวเนี้ยเราก็เลยใส่ยางใหญ่ไว้เผื่อเลยเผื่อลูกค้าไม่โหลดก็จะได้ดูเต็มซุ้มนะคะ ตอนนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ จริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูทรงนะคะว่า ต้องโหลดไหม จริงๆถามพี่แอนก็ ช่วงนี้เขาก็จะฮิตท้ายโด่งเนาะไม่โหลดก็ได้นะคะหรือถ้ารู้สึกว่าซุ้มล้อมันห่างไปก็โหลดหน้าหนึ่งหลังสองเนี่ยกำลังเป๊ะเลยเดี๋ยวต้องถามลูกค้าอีกทีโอเคเมื่อกี้ถามลูกค้านะคะลูกค้าบอกว่า เขาโอเคที่ตรงนี้แล้วถ้าลักษณะนี้ถ้าเราบรรทุกของด้านท้ายนะคะก็จะเป็นทรงตรงพอดีหน้ามันจะไม่เงยเนาะโอเค